กินข้าววันอาทิตย์กลับมาแล้วครั้งนี้ไม่ใช่อาหารจีน
ครั้ง แต่เป็นอาหารใต้ผสมกลางครับผม วันนี้มากันแบบพอดีพอดี รถตู้หนึ่งรถเก๋งหนึ่งครับ15 คนถ้วนครับที่ลงชื่อ ผมตื่นสายครับเลยต้องไปรถเก๋งกับครอบครัวหนึ่งครับ ผมได้ถือกระเป๋าเจมส์บอนด์เป็นครั้งแรกโอ้สุดยอด วันนี้ Gen 2คนที่ 3ป้าผม พาครอบครัวใหญ่มาร้านชื่อ Steve Cafe ครับ อยู่พระราม 6 ครับ เดี๋ยวปักหมุดให้ ภายนอกร่มเย็นภายในร่มรื่นครับ แนะนำเลยครับสำหรับใครที่ชอบอาหารไทย ไม่ว่าจะเป็นภาคใต้หรือภาคไหนๆ ที่นี่คือที่สุดครับ แถมบรรยากาศดีและที่สำคัญนะ ราคาไม่แพงเลยครับ วันนี้ผมได้มานั่งร่วมโต๊ะกับครอบครัวที่ 1 ลูกอีก 2 คนไม่ได้มาครับ แล้วก็มี Gen 1อากง Gen 2คนที่ 3ป้าผมและคนที่ 2 ครอบครัว 7 ลูกไม่ได้มา Gen 2คนที่ 8 ครอบครัวที่ 3 ขาดลูก 2 คน Gen 3คนที่ 7 และภรรยาครับผม นี่เป็นไง iPhone 17 Feature Center Stage ถ่ายครบทุกคนครับ จริงๆ หลักๆ topic ที่เราคุยกันวันนี้ ก็คือเรื่องลานจอดรถครับ บ้านเราจะขยายลานจอดรถเพิ่มมา 28 คันครับ ครอบครัวใหญ่ขึ้น แขกผู้ใหญ่เยอะขึ้น ซ้ายบนคือแย่ที่สุดครับ Gen 2กับรถ EV รอด เพราะว่าได้แถวหน้า แต่ Gen 3ที่เหลือก็ต้องมาจับฉลากกันใครจะอยู่ใกล้บ้านที่สุดครับ
ใครได้อะไรตรงนั้น อยากได้ใกล้ๆอ่ะ
ป้ามันไกลมันมีไกล
จะเอาขวาหน้า
เดี๋ยวเป็นพิธีกรให้พวกเบล EV เบลอยู่ที่เดิมเบลไม่ได้เกี่ยว
ทางนี้ต้องติดตามชมคอนเทนต์ว่าจับฉลากออกมาแล้ว ที่จอดรถของ Gen 3คนไหน จะอยู่ไกลที่สุดครับ บอกเลยเดินไกล ถ้าขึ้นรถแล้ว และดันลืมของที่ห้องนะ โอ้โห ยาวครับ สายแน่นอนชัดไป